สงกรานต์ขายอะไรดีคลิปนี้เถ้าแก่ใหม่มี ห้า สินค้าขายดีแน่นอนในช่วงสงกรานต์มาแบ่งปันให้กับทุกท่านครับ สวัสดีครับ พบกับผมครับ เกียรติเกียรติรัตน์จินดามณีครับ กับช่องเถ้าแก่ใหม่เพื่อนคู่คิดธุรกิจ เอส เอ็ม อี ครับ วันนี้ฮะมี ห้า ในส่วนของสินค้านะครับที่ขายดีแน่นอนในช่วงของสงกรานต์นะครับ ปีนี้ครับสงกรานต์เรามีโอกาสที่จะได้เล่นน้ำกันนะครับ แม้จะไม่ได้เล่นกันแบบเต็มๆนะครับ แต่ก็เชื่อว่าเราอาจจะได้เล่นในส่วนของการประน้ำฉีดน้ำอะไรกันบ้างนะครับ และแน่นอนครับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ครับก็มีอีกหลายๆท่านที่ใช้ช่วงจังหวะเวลานี้ครับในการจะหารายได้เพิ่มนะหารายได้เพิ่มในช่วงสงกรานต์นะครับ ห้า สินค้าขายดีที่อยากจะแนะนำนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับสินค้าชิ้นแรกนะครับแน่นอนนะถ้าสงกรานต์มาก็ต้องมีอุปกรณ์ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นครับสินค้าขายดีอย่างแรกก็อาจจะเป็นในเรื่องของพวกปืนฉีดน้ำนะครับอุปกรณ์ขันน้ำอะไรต่างๆนะครับเหล่านี้นะครับ ท่านนะครับ สามารถตระเตรียมไว้ได้นะสงกรานต์มันมี สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับเราอาจต้องตระเตรียมไว้ตั้งแต่วันนี้แหละช่วงสัปดาห์ที่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ก็อาจจะมีการซื้อนะซื้ออุปกรณ์เหล่านี้นะครับในการจะเริ่มนะเริ่มเล่นกันนะครับเอาไปเพื่อเก็บไว้นะครับยิ่งเป็นอุปกรณ์เล็กๆหน้าตาดูดีเป็นตัวตุ๊กตุนตุ๊กตานะครับเด็กๆก็ชอบในเรื่องของพวกนี้นะครับวันครับสินค้ากลุ่มแรกนะครับพวกปืนฉีดน้ำพวกอุปกรณ์เล่นน้ำขันน้ำอะไรต่างๆนะครับเป็นสินค้าที่ ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับขายดีแน่นอนนะ สินค้าตัวที่สองนะครับในการที่จะเล่นในช่วงของสงกรานต์ก็คือพวกแป้งเนาะพวกดินสอพองนะครับแป้งในการที่จะประแป้งนะครับในเรื่องของที่ใส่ลงไปในน้ำนะครับไปประประประให้กับญาติผู้ใหญ่นะครับหรือไปเคารพผู้ใหญ่ต่างๆนะครับหรือนะครับมีการประแป้งกันนะครับมีการสาดน้ำประแป้งกันเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้น่าจะพอทำได้กันอยู่บ้างนะครับน่าจะพอทำได้นะครับแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยคงไม่ได้ทำได้มากนะครับแต่สินค้าตัวนี้นะครับยังไงก็แล้วแต่ก็ยังมีโอกาสขายดีในช่วงภาวะช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับเพราะฉะนั้นลองดูนะฮะในส่วนของที่เป็นแป้งนะครับพวกดินสอพองอะไรต่างๆท่านลองนำมาขายดูนะครับในช่วง สามสี่ วันเหล่านี้นะครับขายดีแล้วก็ทำรายได้ให้กับท่านเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับสินค้าตัวที่สามนะฮะในการที่จะ ขายในช่วงสงกรานต์ก็น่าจะเป็นเรื่องของพวกเสื้อผ้าถูกไหมครับสีสันสดใสเสื้อฮาวายเสื้อดอกไม้เสื้อทะเลอะไรต่างๆนะครับเสื้อเหล่านี้ครับ เป็นการใส่กันในช่วงเทศกาลสงกรานต์มันจะทำให้รู้สึกผ่อนคลายสบายๆนะครับรู้สึกสดใสนะฮะเพราะฉะนั้นครับลองหาเสื้อฮาวายมาใส่นอกจากเสื้อฮาวายแล้วนะครับมันก็ยังมีในส่วนของที่เป็น accessory เช่นฮะแว่นตานะครับแว่นตาในการที่กันนะครับกันน้ำเข้าตานะครับหมวกนะฮะหมวกกันแดดดูเท่ๆดู เก๋ๆนะครับสีสันสดใสเข้ากับชุดเสื้อผ้าอะไรต่างๆนะครับอันนี้เป็น accessory เพิ่มนะเพราะฉะนั้นครับในส่วนของพวกเสื้อนะครับหมวกแว่นตานะครับก็เป็นอีกหนึ่งสินค้าที่อยากจะแนะนำให้ท่านลองนำมาขายดูในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ ตัวที่สี่นะครับสินค้าตัวที่สี่นะก็คือในส่วนของที่เวลาเราเล่นน้ำกันแน่นอนฮะมันจะทำให้เปียกเนาะเปียกตัวเรานะครับแต่นะสิ่งที่มันเปียกไม่ได้เช่น พวกโทรศัพท์นะฮะพวกกระเป๋าตังอะไรต่างๆกระเป๋าเสื้อผ้านะฮะวันครับซองใส่ในส่วนของซองพลาสติกที่ใส่ตัว โทรศัพท์ซองพลาสติกใส่ตัว กระเป๋าตังนะครับเหล่านี้ครับเป็นอีกหนึ่งนะเป็นอีกหนึ่งสินค้านะครับที่ขายดีนะครับท่านมีในส่วนของซองพลาสติกใส่โทรศัพท์ไว้ใส่กระเป๋าตังไว้นะครับ เดินไปไหนมาไหนท่านอาจจะตัวเปียกนะครับแต่กระเป๋าตังค์ท่านไม่เปียกนะในส่วนของโทรศัพท์ท่านไม่โดนน้ำก็ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นครับอีกสินค้าหนึ่งตัวนะครับลองนำไปมาขายดูนะครับในสินค้าตัวที่เป็นซองพลาสติกใส่ตัวโทรศัพท์หรือในส่วนของที่เป็น ตัวกระเป๋าตังค์นะครับและสินค้าตัวที่ห้านะครับขายดีชัวร์ๆนะครับข้าวไข่เจียวหรือข้าวกล่องนะครับหรืออาหารที่ทานแบบรวดเร็วนะพวกข้าวไข่เจียวนะฮะลูกชิ้นนะฮะหมูปิ้งนะหมูทอดอะไรต่างๆเหล่านี้ครับเป็นอาหารที่ทานแบบรวดเร็วนะครับไม่ได้มีการไปนั่งทานกันเป็นรอบเป็นสันนะครับ ทำข้าวไข่เจียวนะฮะมีข้าวร้อนๆนะครับแล้วก็เจียวไข่นะฮะมีหมูนะมีหมูทำหมูทอดทำหมูแดดเดียวทำหมูปิ้งนะครับเหล่านี้ครับลูกชิ้นนะไปเอามาเสียบไม้แล้วก็ทอดขายนะครับขายดีแน่นอนยิ่งขายในชุมชนนะเล็กๆนะครับหรือในส่วนของที่เป็นการละเล่นกันนะครับก็ลองดูนะครับถ้าลองนำสินค้าเหล่านี้ไปขายนะเป็นอาหารทานง่ายๆสบายๆนะครับก็มีโอกาสขายดีสร้างรายได้ในช่วงสงกรานต์นี้อย่างแน่นอนนะครับและนี่ก็คือห้าสินค้านะที่มีโอกาสขายดีในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ขอให้ท่านเนี่ยลองนำไปใช้ดูนะลองนำไปขายกันดูนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ครับช่วงนี้เรายังอยู่ในช่วงของภาวะวิกฤตนะในส่วนของโควิดนะครับเล่นสงกรานต์ก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับห่างกันนิดนึงนะเล่นกันแต่พอประมาณนะครับแต่เราก็ยังคงอนุรักษ์ความเป็นไทยอนุรักษ์ในเรื่องของประเพณีของเราไว้อยู่นะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ท่านอย่าลืมนะครับกด subscribe และกดกระดิ่งช่อง Taokaemai ไว้ครับรวมถึงแชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วยท่านจะได้ไม่พลาดอัปเดตข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจโอกาสในการจะสร้างอาชีพสร้างรายได้ครับรวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ๆจากทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ